ต้อนรับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่กับแพรพิมรดาค่ะ ในช่วงของตั้งวงแชร์ ตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังดูผ่านนะคะ Facebook ของเพื่อนกันวันติดโควิด Home Isolation YouTube หรือแม้กระทั่ง AIS Play นะคะ ถ้าคุณสามารถแชร์ได้อยากจะให้แชร์คอนเทนต์นี้ออกไป เพราะว่าเรากำลังจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรม outdoor กันค่ะ เป็นสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของพวกเราเกือบตลอด 2 ปีนี้ เพราะมันทำไม่ได้จริงๆ เราจะออกจากบ้านไปได้ยังไงนี่ว่าข้างนอกมีโควิด แต่ณตอนนี้โควิดเขาไม่ไปไหนละค่ะเขาอยู่กับเรานี่แหละ พวกเราก็เลยต้องปรับตัวนะคะ ว่าจะทำยังไงถึงอยู่ร่วมกับเขาได้ การใช้ชีวิตการทำกิจกรรม outdoor ต่างๆ ที่มันเคยขาดหายไป เราจะดึงเขากลับมาค่ะ เพราะว่าตอนนี้ภาครัฐเองก็เรียกว่ามีการผ่อนมาตรการนะคะ ให้เราสามารถทำกิจกรรมได้ แต่เราจะทำกิจกรรมยังไงให้ความเสี่ยงของเรามันลดลง ให้เรายังสามารถอยู่ได้ เยียวยาจิตใจเราได้ และยังปลอดภัยกับร่างกายเราได้ด้วย วันนี้ค่ะแพรก็เลย ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวงการของกิจกรรม outdoor มาพูดคุยกัน มาตั้งวงแล้วแชร์กันค่ะคุณว่าพี่คะถ้าหนูอยากวิ่ง หนูจะทำยังไงดี วันนี้ก็เลยค่ะ มีแขกรับเชิญ2ท่านนะคะหนึ่งท่านเป็นอดีตนักวิ่งมาราธอนทีมชาติไทย กรรมการสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย และอนุกรรมาธิการเด็กเยาวชนและผู้ด้อยโอกาส ขออภัยค่ะ ผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภาด้วย ขอเสียงตบมือต้อนรับครูดินนะคะ สถาวรจันทร์ผ่องศรีและ พี่หนุ่มด้วยค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ยังแนะนำพี่หนุ่มไม่จบเลยเนาะแอบแนะนำพี่หนุ่มเพิ่ม ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ให้พี่หนุ่มแนะนำตัวเองเลยดีกว่า พี่หนุ่มคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผม ครับก็เป็นนักวิ่งฮะนักวิ่ง เราก็ทำเพจนะครับเพจชื่อว่า Runner Journey ครับ
ใช่ถ้าใครนะคะอยู่วงการวิ่งแน่นอนว่าต้องรู้จักทั้งครูดินและพี่หนุ่มอยู่แล้ว แต่เราต้องพูดแบบนี้ค่ะ เรื่องวงการการวิ่งเนี่ยก่อนหน้าที่โควิดมันจะมา มันเฟื่องฟูมาก เพราะหนูเองก็เป็นคนที่วิ่งทุก จะบอกวิ่งทุกวันก็ไม่ได้ วิ่งบ่อยวิ่งอาทิตย์ละประมาณครั้งหรือ2ครั้ง นี่บ่อยไหมอะสำหรับหนูหนูว่าหนูบ่อยแล้วนะ
บ่อยบ่อย
<laughs> หนูคิดว่าเนี่ยหนูทำดีที่สุดแล้วแต่คือเรียกว่ามันบูมแหละ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็จะแบบออกกำลังกายด้วยการวิ่ง แต่พอโควิดมาปุ๊บมันเหมือนคัดเลยอะมันทำไม่ได้ เราออกไปวิ่งไม่ได้ เพราะมีข่าวด้วยซ้ำบอกว่า ถ้าวิ่งปุ๊บเนี่ยเชื้อมันจะยิ่งแพร่กระจาย โอกาสความเสี่ยงเราก็จะยิ่งเยอะขึ้น คนก็เลยงดกิจกรรมการวิ่ง แต่ณวันนี้ เราเปลี่ยนแล้ว เรามีวัคซีนแล้วโลกมันปรับมันเปลี่ยนกันแล้ว ดังนั้นก็เลยต้องเชิญครูดินแล้วก็พี่หนุ่มนะคะ มาพูดคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีคะที่เรายังสามารถวิ่งได้ทำกิจกรรมได้และยังปลอดภัยด้วย เบื้องต้นเราต้องถามพี่ๆทั้งสองคนก่อนเลยดีกว่าว่าของหนูเนี่ยอาทิตย์1วันหรือ2วันสำหรับการวิ่งก่อนหน้าโควิดมาพี่ๆทำกิจกรรมกับการวิ่งยังไงบ้างคะ
เอาใครดี <laughs> ใครก่อนดี
ครูดินก่อนเลยค่ะ
<laughs> ของครูนี่ เอาก่อนโควิดมาเนี่ยเราก็ออกไปวิ่งเป็นประจำอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยก็3
ค่ะ
วัน 5 วันนะครับโดยปกติในเหมือนมันเป็นเหมือนกับกิจกรรมหนึ่งในวิถีชีวิตประจำวันที่เราปฏิบัติจนเป็นกิจนิสัยอะครับ แต่พอภาวะโควิดมา
อืม
มันก็ตามมาตรการของรัฐที่ประกาศออกมาว่าเราเองเราต้อง ป้องกันตัวเอง แล้วก็หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ มันก็เลยทำให้เราต้องมาทำกิจกรรมที่อยู่ภายในพื้นที่ของเราเอง
ค่ะ
เช่นในบ้านของเราหรือในเขตของเราที่มันมีความปลอดภัยครูก็ออกกำลังกายด้วยการวิ่งอยู่ที่บ้าน แล้วก็ออกกำลังกายด้วยการใช้อุปกรณ์ต่างๆที่สามารถจะ ประยุกต์ใช้ภายในบ้านได้ครับ
คือก่อนหน้าโควิดมาเนี่ย ของครูดินเนี่ยวิ่งอยู่ที่ไหนคะ
วิ่งสวนสาธารณะครับวิ่งตามสวนสาธารณะวิ่งตามซิตี้รันถนนวิ่งในสนามกีฬาแล้วก็มีวิ่งเทรดมิลบ้างในวันที่อากาศไม่เป็นใจหรือว่าวันที่เราไม่ค่อยสะดวกครับ
อือฮึ ค่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นการวิ่งในพื้นที่ที่จะเจอกับคนอยู่แล้ว
ก็คือไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวก็ไปพบปะคือเราไปสอนด้วยไปแนะนำในเรื่องของการวิ่งกับ คนเยอะด้วยครับ
ค่ะอันนี้เป็นของครูดินแล้วพี่หนุ่มล่ะคะ โดยปกติ1 สัปดาห์วิ่งกี่วันคะ
อ่า หนึ่งสัปดาห์วิ่งประมาณ3 ถึง 4 วันนะครับแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งวิ่งที่คอนโด
อ่ะ ค่ะ
วิ่งที่ลู่วิ่งหรือไม่ก็วิ่งรอบคอนโดอยู่แล้วเป็นปกติเพราะบางทีมันต้องซ้อมจักรยานในห้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเราไม่ค่อยชอบเดินทางนะฮะมันเวลาเดินทางไปสกายเลน สุวรรณภูมิก็ค่อนข้างไกลไปกลับก็2 ชั่วโมงไปสวนใกล้ก็สวนรถไฟแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็50
อืม
50 50 50คือไปสวนรถไฟอีก50%ก็วิ่ง อยู่ที่ลู่อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นะฮะ
แต่ว่าตอนนี้หนูเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อกี้หนูออกตัวว่าฉันน่ะวิ่งเยอะสัปดาห์หนึ่ง
ครับ
1-2 ครั้ง เมื่อกี้คือครูดินและพี่หนุ่มคือ 3-5 จ้ะ7 วันไป 3-5 จ้ะฉันไม่น่าพูดเลยว่าฉันเยอะฉันเริ่มเขินแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนถูกไหมคะว่ามีกิจวัตรการออกกำลังกายยังไงบ้างแต่เมื่อกี้อย่างที่เราสังเกตเห็นเนี่ยก็คือทางพี่หนุ่มกับครูดินเองก็บอกว่าถึงโควิดมามันก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะเราก็ปรับเปลี่ยนวิ่งข้างนอกไม่ได้เราก็เลือกที่จะวิ่ง ส่วนตัววิ่งในพื้นที่ของตัวเองได้แต่
อืม
ด้านการออกกำลังกายอะค่ะคืออันเนี้ยหนูเอาตัวเองเป็นมาตรฐานด้วยเนาะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนไม่ชอบวิ่งลู่ดังนั้นน่ะกระจิตกระใจหรือเวลาได้วิ่งเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับการออกไปวิ่งด้านนอกไม่ได้อะ
อืม
อย่างพี่ๆเป็นไหมคะ
ถ้าสำหรับครูนี่ครูใช้ตัวเขาเรียกว่าตัว Swiftpod นะครับซึ่งมันก็จะมีแอปที่สามารถที่จะไปวิ่งกับคนอื่นๆที่เขาใช้ตัวแอปตัวเดียวกันมันก็จะเห็นตัวเราเองที่เขาไปวิ่งอยู่ในสนามที่จำลองขึ้นมาในแอปนะครับก็มันก็จะเพลินไปอย่างหนึ่งแต่ถ้าก็ถามว่ามันมีผลต่อสมรรถภาพทางร่างกายเทียบเท่ากับการที่เราออกไปวิ่งข้างนอกไหมมันก็คงไม่ทัดเทียมหรือว่าไม่สามารถที่จะทำให้สมรรถภาพร่างกายเราเป็นไปได้ขนาดนั้นนะครับแต่มันก็สามารถที่จะชดเชยทำให้เราอย่างน้อยที่สุดนะเราไม่หมด
ค่ะ
passion ครับเราไม่ได้หมด <laughs> ในเรื่องของ การหยุดไปทันไป มันมีคนจำนวนเยอะครับที่หยุดเลยทันทีครับหยุดแล้วก็กลับมาตอนนี้ต่อไม่ติดครับซึ่งการที่เราได้ทำกิจกรรมต่อเนื่องไปมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะกลับมาต่อได้ติดได้ง่ายมากกว่า
นี่แหละค่ะ หนูคนนึงแหละค่ะ คือคนที่หมด passion กับการวิ่ง ไม่ได้วิ่งเลย อีกเลยตั้งแต่หยุดโควิดมา เพราะว่าส่วนตัวหนึ่งเนี่ย คือเราเคยได้ยินข่าวอย่างที่เมื่อกี้บอกพี่ๆไปอะค่ะว่า ข่าวเขาบอกไว้ว่าแค่เราวิ่งเนี่ย การ spread ของเชื้อโรคเนี่ยมันมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นถ้าเราวิ่งใส่หน้ากากก็ไม่ได้อีก เพราะเดี๋ยวใส่หน้ากากก็ไม่ดีต่อสุขภาพเรา แล้วไหนพอจะวิ่งแบบไม่ใส่หน้ากาก ความเขาเรียกอะไร ความปลอดภัยก็ไม่มีอีก ก็เลยจะถามพี่ๆทั้งสองคนอะถามพี่หนุ่มก่อนว่าเรื่องของการวิ่งเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากขึ้นจริงๆเหรอคะ
จริงๆจุดที่ต้องระวังมากๆน่าจะเป็นช่วงที่ต้องเจอคนมากกว่านะถ้าเราวิ่งโดยที่
ค่ะ
โอเคในสวนมันกว้างมากหรือไปในช่วงเวลาที่ไม่มีคนเลยอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยไปบึงหนองบอนตอนเที่ยงวันแน่นอนว่าไม่มีคน <laughs> ไม่มีคนเลยโอกาส
ใช่ค่ะพี่ไปทำไมคะเที่ยงวันเนี่ย <laughs> มันร้อนมากเลยนะ
<laughs> ไป ถ่ายรูปไปวิ่งไปถ่ายรูปไปวิ่งอะไรเงี้ยมันพอมีร่มไม้เราก็เลือกจังหวะเวลาแต่ถ้าเราเลือกไม่ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะ
ค่ะ
เสี่ยงเนี่ย ผมว่ามันอยู่ตรงจุดซื้อน้ำจุดที่ยืดเหยียดจุดที่เป็นชุมชนที่คนเจอกันหรือจังหวะที่เรา
ค่ะ
คุยกับเพื่อนหรือคุยกับคนอื่นตรงนั้นแหละอันนั้นคือต้องผมว่าตรงนั้นคือสิ่งที่ต้องระวังที่สุดมากกว่าจังหวะการวิ่งเพราะเวลาเราวิ่งเนี่ยเราจะวิ่งห่างๆกันอยู่แล้วหรือเลือกช่วงเวลาที่คนน้อยที่สุดนะฮะ
อืม ก็จะลดความเสี่ยงได้ถูกไหมคะและในมุมครูดินล่ะคะคิดว่าการวิ่งในพื้นที่สาธารณะด้วยมันมีความเสี่ยงมากน้อยยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่
ครูกลับมองอีกคือครูมองแบบคุณหนุ่มนี่ชัดเจนเลยนะครับที่คุณหนุ่มพูดนี่ถูกต้องเป๊ะเลยแต่ในอีกมุมหนึ่งของสลับของครูเนี่ยครูเสริมเข้าไปนิดนึงว่า เราอยู่ที่ตัวเราเองนะครับที่เราจะเริ่มต้นการป้องกันที่ตัวเราเองเป็นหลักเลยคือถ้าเรา เราระมัดระวังนะครับเราระมัดระวังในเรื่องของตัวเองในการที่จะไปมีเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะไปเกิดภาวะอย่างนั้นได้เนี่ยลดจากตัวเองก่อนเนี่ยโอกาสเสี่ยงเนี่ยมันจะต่ำลงทันทีนะครับถ้าหากว่าเรา
ค่ะ อืม
ซึ่งมันเหมือนกับการที่เราเคยพูดกันไว้ว่าเอ้ยเห็นแก่ตัวก่อนสิ คือดูแลตัวเองก่อนมันถึงจะทำให้คนอื่นไม่มีผลกระทบในภาวะโควิดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดสุ่มเสี่ยงที่คุณหนุ่มพูดไปเมื่อสักครู่นี่ถูกเป๊ะเลยนะเวลาที่เข้าไปในสวนสาธารณะที่แตะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบริเวณเหล่านั้นนะน่าเป็นห่วงที่สุดโดยเฉพาะห้องน้ำนะครับห้องน้ำซึ่ง
ค่ะ
คนจะเข้าไปใช้เยอะแล้วส่วนใหญ่แล้วเราเข้าห้องน้ำแล้วเราจะไม่ค่อยเราไม่ได้เป็นคนที่ไปดูแลรักษาความสะอาดในห้องน้ำนะครับ
อืม
คือเราใช้แล้วเราก็ จบของเราแล้วก็ออกไปคนอื่นก็คงจะ ไม่แตกต่างจากเรามากสักเท่าไหร่นะครับแต่ในส่วนของ การไปที่สถานที่มีการใช้อุปกรณ์ต่างๆตรงนั้นก็เป็นจุดสุ่มเสี่ยงที่คุณหนุ่มพูดเมื่อสักครู่นะครับเวลาเราวิ่งไม่ค่อยได้ใกล้กันหรอกครับ
มันจะไปใกล้กันจุดอื่นนี่แหละ
<laughs> ต่างคนต่างหนี
มันจะไปใกล้กันจุดอื่นถ้าอย่างนี้แพทถาม
ใช่ เหมือนที่คุณหนุ่มพูดอ่ะ
ค่ะ ตามที่พี่หนุ่มพูดเลยนะคะถ้าอย่างนั้นอันนี้แพทถามเพิ่มเติมได้ไหมคะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยเราพูดไปแล้วว่าจุดเสี่ยงเนี่ยมันอยู่ที่จุดไหนบ้างแต่
ครับ
มันก็ยังมีคำถามอย่างที่บอกหนูว่าถูกฝังหัวจริงๆว่าการวิ่งเนี่ยอ่ะมันทำให้มีโอกาสความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วพอฟังพี่ๆทั้งสองก็เริ่มเห็นมุมมองที่เปลี่ยนไปว่าเฮ้ยจริงๆมันคือเรา ป้องกันตัวเองได้ไม่ต้องพาตัวเองไปอยู่จุดเสี่ยงนะขณะวิ่งมันอาจจะไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นเพราะมันเป็นพื้นที่เปิดแต่อีกเรื่องนึงที่สำคัญนะคะคือเรื่องของการใส่หน้ากากแล้ววิ่ง อันนี้หนูอยากรู้จริงๆเลยว่าในหลักการ ทฤษฎีของการวิ่งแล้วยังควรจะต้องใส่หน้ากากไหมถ้าใส่ควรใส่กี่ชั้นเป็นหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านี่น้องมาเต็มนะเพราะอันนี้เป็นคำถามจริงๆ เพราะบางคนเนี่ยเลือกที่จะไม่ใส่เลย หนูก็รู้สึกว่าพอไม่ใส่เลยแล้วไปเจอคนไม่ใส่อ่ะนี่ก็กลัวนะอย่างเงี้ย งั้นเรามาสร้างความเข้าใจให้กับนักวิ่งพร้อมๆกันดีกว่าค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยถ้าเราวิ่งพื้นที่สาธารณะยังควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่ไหมคะ ครูดินก่อนเลยค่ะ
<laughs> ก็มีสื่อมวลชนเนาะสัมภาษณ์เรื่องนี้เยอะมากเลย <laughs> ก็จะเป็น เรื่องของเราต้องแยกก่อนว่าพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยหรือพื้นที่ที่เป็นเขตจำกัดกับพื้นที่ที่เป็นส่วนสาธารณะ นัก
ค่ะ
วิ่งโดยปกติที่วิ่งในพื้นที่สาธารณะแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าใช้สปีดหรือใช้ความเร็วเนี่ยโดยปกติก็หายใจไม่ทันอยู่แล้วยังไม่ต้องใส่แมส่นะ
ใช
<laughs> ทีนี้ถ้าหากว่าเราวิ่งในระดับของอัตราที่ต้องเขาเรียกว่าต้องเพิ่มการใช้ออกซิเจนขึ้นไปเนี่ยแล้วมีแมสไปปิดนี่นะครับภาวะตรงนี้มันทำให้เราเนี่ยเกินกว่าภาวะปกติจากเดิมที่ไม่ใส่แมสอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ซึ่ง ถ้ามองจากไม่มองจากภาวะของความเสี่ยงจากโควิดนะมองจากการใช้แมสก่อน มันไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพของคนที่สวมแมสแล้วออกกำลังกายแน่นอน นอกจากจะเอาออกซิเจนเข้าไปไม่พอแล้วเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เข้ามาอบอยู่ในแมสและความชื้นที่ออกมาพร้อมกับลมหายใจ มันก็ทำให้แมสนั้นเปียกชื้นยิ่งทำให้การถ่ายเทของอากาศนี่หนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณจะต้องไปในพื้นที่ที่จะมีผู้คน
ค่ะ
ใช้เป็นที่สาธารณะแล้วคุณต้องออกกำลังกายนะคุณก็จะต้องออกกำลังกายในระดับที่ไม่เหนื่อยหอบมาก หรือว่าอาจจะแทบจะบอกว่าใช้แค่การเดินเพื่อสุขภาพ หรือการวิ่งเบาๆที่ไม่มีอัตราความเหนื่อย ที่จะต้องมาใช้ออกซิเจนสูงๆเลยครับ
โดยพื้นฐานแล้วการใส่หน้ากากเนี่ยมันก็คือยังเป็นปัญหาสำหรับนักวิ่งที่วิ่งในระดับ speed ที่สูงอยู่หรือถ้าใครอยากจะวิ่ง speed นี้จริงๆก็ให้ไปวิ่งที่บึงหนองบอนตอนเที่ยงกับพี่หนุ่มใช่ไหมคะ คนน่าจะไม่มี <laughs> ถูกไหมคะพี่หนุ่ม
เป็นเหตุผลหลักเลยนะครับที่แบบ
อืม
ถ้าเราอยากจะวิ่งด้วย speed หรือความเข้มข้นเนี่ยเราต้องหาพื้นที่ที่ปลอดภัย
ค่ะ
เนี่ยไม่งั้นเราใส่แมสไปวิ่งแล้วคนเยอะๆอย่างเงี้ยยังไงเราก็วิ่งไม่ได้ฮะอย่างนั้นมันต้องแบบ
อืม
jog อะไรเงี้ย นั่นคือเป็นเหตุผลที่ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งเนี่ยฮะวิ่งลู่วิ่งรอบคอนโด
ค่ะ
นานๆทีถึงจะไปสวนสาธารณะในช่วงเวลาที่ไม่มีคน อันนั้นคือแบบ
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่เราแบบเพราะสวนสาธารณะเขากำหนดว่า เป็นกฎที่จะต้องสวมแมสตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น
ใช่ ค่ะ
เราก็แบบ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็เราก็เห็นว่าณวันที่ไม่ณเวลาช่วงเวลาที่ไม่มีคนแล้วมันมองไป100 เมตรเนี่ยไม่มีใครเลยเนี่ย เราใส่ทำไม <laughs> นึกออกใช่ไหมฮะมันไม่มีใครเลย
นึกออกค่ะ
แต่ช่วงเวลาที่โอเคคนเยอะนะเข้าไปในส่วนตรงกลางอย่างเงี้ยยังไงเราก็ต้องใส่ นะ
อืม
ขอตอบแบบนี้แล้วกัน
ถือว่า ใช่ถือว่าเป็นกฎรวมนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าคือแพรสามารถพูดแบบนี้ได้ไหมคะว่าถ้าเราไปพื้นที่สาธารณะที่มีคน
นะ <laughs> ครับ
ยังไงก็ตามก็ยังต้องใส่เรื่องของหน้ากากเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองและบุคคลที่อยู่รอบข้างแล้วปรับการวิ่งของเราให้สอดคล้องกับหน้ากากแทนที่จะปรับหน้ากากให้สอดคล้องกับการวิ่ง เนาะ งงไหมหนูพูดอะไรงงไหม
<laughs> เพราะบางคนอาจ เพราะบางคนอาจจะแบบใส่หน้ากากที่แบบ
<chuckles>
หายใจได้แล้วไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันอันนั้นมันก็อันตรายซ้ำซ้อนแบบแล้วก็อันตรายกับคนอื่นหรือเปล่า
อา ใช่เอาง่ายๆยังไงก็ต้องสวมหน้ากากแต่ปรับการวิ่งละกันก็อย่าวิ่งให้ร่างกายมันฮีตเกินไปเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเป็นกลายเป็นโทษมากกว่าประโยชน์
อืม
อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการใช้หน้ากากนะคะ แล้วก็อย่างที่เหมือนเมื่อกี้ครูดินบอกหลายสื่อก็ถามกัน เพราะมันเป็นคำถามจริงๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หรือบางทีหนูไปวิ่งเงี้ยไปเจอคนในสวนสาธารณะเมื่อปีที่แล้วด้วยที่ยังแบบไม่ระบาดเยอะ เขาใส่นะคะ แต่เขาใส่ที่คาง <laughs> บางทีก็ไม่รู้จะบอกเขายังไงว่าเธอเอาขึ้นมาหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยถือว่าเข้าใจรวมกันเนอะว่า ขอให้ใส่หน้ากากไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยอะ แต่พอเห็นหน้าพี่ๆทั้งสองคนนะคะ เมื่อกี้รู้เรื่องขอบเขตของการวิ่งและว่าควรจะต้องทำตัวยังไง งั้นเราถามถึงวงการวิ่งดีกว่าว่าณตอนนี้แล้วต่อไปจากเนี้ยค่ะ วงการวิ่งบ้านเราจะเป็นยังไงคะ เพราะว่าก่อนหน้าโควิดมา งานวิ่ง เทศกาลวิ่ง มาราธอน ฮาล์ฟ มินิ มันเยอะ มันเรียกว่าเกือบทุกๆสัปดาห์เลย สถานการณ์ตอนนี้โควิดมาวงการวิ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ใครตอบ <laughs> เอาคุณดินก่อนใช่ไหม
ค่ะคุณอินก่อนได้เลยค่ะ
เอาคุณดินก่อนแล้วกันนะ
ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ได้ตอบทุกคน
ก็ <laughs> เรามองอย่างนี้ดีกว่านะครับเรามองว่าในภาวะโควิดเนี่ยเราก็จะมีนักวิ่งกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่หยุดไปเลยนะครับแต่ก็มีบางส่วนหนึ่งที่ยังคงออกกำลังกายอยู่บ้างแต่ออกกำลังกายด้วยความก็เรียกว่าด้วยความระมัดระวังสูงสุดนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ยังหาสถานที่ในการออกกำลังกายที่อาจจะห่างไกลจากผู้คนและก็ยังสามารถที่จะซ้อมได้นั่นก็เท่ากับว่า
ค่ะ
ในกระบวนการหรือว่า ในสัดส่วนของนักวิ่งเองเนี่ยก็หายไปจากวงการไม่เยอะนะครับไม่เยอะฉะนั้นทุกคนก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีความกระเฮี้ยนกระหืออย่างมากๆเลยในการที่จะลงสู่สนามแข่งขันอะไรสักสนามครับเปิดออกมานี่ยังไงก็ตูม
ค่ะ
คนแน่นขนาดแน่นอนนะครับเรามองประเด็นตรงนี้นะครับ
แสดงว่าในอนาคตอันใกล้มีแน่ๆกับการจัดงานแข่งวิ่ง
มีแน่นอนเพราะว่าเรามองตัวอย่างจากต่างประเทศที่มีการจัดในระดับเมเจอร์โลกเนี่ยไปก็ 2-3 สนามแล้วนะครับก็
ค่ะ
สามารถที่จะจัดได้นะครับโดยที่เขาอาจจะมีมาตรการซึ่งคิดว่าผู้จัดเมืองไทยซึ่งก็เป็นผู้จัดที่มี ฝีมือระดับโลกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับการรับรองระดับโลกอยู่แล้วก็คงจะใช้มาตรการต่างๆที่ต่างประเทศเองก็ให้การยอมรับได้นะครับและรวมทั้งในประเทศไทยของเราเองก็ยอมรับได้ก็คงจะนำมาใช้
ค่ะ งั้นถามพี่หนุ่มต่อ New Normal ของเราเนี่ยจะทำให้งานวิ่งมันเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปไหมคะ Virtual Run ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงกันเยอะนะคะ
อ่า
มันจะถูกปรับเปลี่ยนมาใช้เป็น Virtual Run เลยหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้ว ทุกคนโหยหาสถานที่วิ่ง ที่แปลกใหม่จากที่เคยวิ่งเดิมๆเพราะฉะนั้น Virtual Run ก็คงมาเติมเต็มได้ในระดับหนึ่งแต่จริงๆก็มี
ค่ะ
Virtual Run แบบอื่นที่แบบ ให้ไปเที่ยวใน location นั้นแล้วก็สามารถวิ่งได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีปรับเป็นแบบนั้นไปแต่คิดว่าถ้างานวิ่งกลับมาแล้วก็ไม่ได้ส่งผลต่อคลัสเตอร์ใหม่
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีแนวโน้มว่าโอเค เขาก็จะ มีวิถีของ New Normal แบบใหม่ซึ่ง ก็ปีที่แล้วก็มีการจัดนะครับช่วงที่กลับมาแล้วก็เราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะมีบทเรียนมีการปล่อยตัวเป็นเวฟไม่มากระจุกงานเอ็กโปไม่มีอะไรเงี้ย นะฮะไม่มีการซุ้มอาหารคนไม่มาออะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นแบบนั้น
อา
แนวทางนะฮะ
ก็คือเป็นรูปแบบถ้าอย่างนี้เราพูดถึงมาตรการแบบชัดๆได้ไหมคะว่าถ้าเราต้องวางมาตรการสำหรับการวิ่งจริงๆแล้วมันควรจะต้องมีอะไรบ้าง ไม่ต้องแย่งกันค่ะ
ตอนนี้
<laughs> เชิญคุณดินก่อนครับ
<laughs> เดี๋ยวหนูขานชื่อเชิญครูดินค่ะ
<laughs> เราก็เห็นใน การจัดที่ผ่านมาก็มีนะครับเริ่มมีการจัดแล้วอย่างเช่นมีการจัดเทรลที่จังหวัดน่านนะครับก็
ค่ะ
ใช้ก็มีมาตรการที่บอกได้เลยว่านักวิ่งชื่นชมนักวิ่งกลับมาเนี่ยนะครับก็มาชื่นชมกันในสื่อโซเชียลต่างๆว่า มีมาตรการในการจัดที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับสมัครทางออนไลน์การ drive thru ในการรับบิบนะครับการที่จะมีการตรวจในเรื่องของ วัด
โควิด
ตรวจโควิดก่อนนะครับรวมทั้งมีการรับรองในเรื่องของการได้รับการตรวจผ่านโควิดมาแล้วไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะรวมทั้งคนที่ ฉีดวัคซีนไปแล้ว2 เข็มนะครับ
ค่ะ
ตามมาตรการต่างๆซึ่งตรงนี้รวมทั้งเรื่องของการดูแลการจุดให้น้ำเจ้าหน้าที่หรือผู้ร่วมงานทั้งหมดที่จะต้องผ่านการตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะทำให้มาตรการต่างๆเหล่านั้นนะครับไปครอบคลุมความปลอดภัยให้กับคนที่เข้ามาร่วมงานซึ่งงานก็ผ่านไปอย่างเขาเรียกว่าสำเร็จได้อย่างงดงามเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของการจัดงานวิ่งนะคะซึ่งทางครูดินและพี่หนุ่มเองก็บอกว่าวงการวิ่งทุกคนต้องการอยู่แล้วและมาแน่ๆขอให้อดใจรอกันหน่อยนะคะถ้าอย่างนั้นทิ้งท้ายเลยดีไหมคะอยากจะถามในมุมของทางพี่หนุ่มทั้งครูดินค่ะว่าถ้าอยากจะฝากอะไรกับนักวิ่งณปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องของโควิดและการรับมือยังไงให้ปลอดภัยต่อไป ต้องควรจะทำยังไงบ้างเริ่มจากพี่หนุ่มก่อนเลยค่ะ
เราอาจจะต้องคิดว่าเราเป็นโควิด เพื่อที่เวลาเราไปเจอคนอื่น
คิดไว้ก่อนเลยใช่ไหมคะ คิดไว้ก่อน
คิดว่าเราเป็น
ค่ะ
คิดว่าเราเป็นเวลาไปเจองานปุ๊บเราจะต้องป้องกันไม่ให้ตัวเองติดคนอื่นปกติเราจะคิดว่าคนอื่นติดเราใช่ไหมเราคิดว่าเลยเราแข็งแรงเราเป็นนักวิ่งเราเป็นเราก็ใส่แมสเวลาไปเจอคนนู้นคนนี้หรือไปในที่ที่เป็นสาธารณะ ไอ้จุดยืดเหยียดหรืออะไรเงี้ยมือเราก็ไม่ไปแตะนู้นนี่เพื่อจะได้ลด การเสี่ยงที่จะไปกระจายคนอื่นอันนี้มันก็เป็นวิธีคิดที่เคยคุยกับหมอหลายคนเพราะนักวิ่งหลายคนก็แข็งแรง
อืม ค่ะ
เนี่ย
อืม
นักวิ่งติดนักวิ่งไม่เท่าไหร่นะนักวิ่งอาจจะแข็งแรงแต่นักวิ่งอีกคนที่ติดเนี่ยไปโดนไปติดกับครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยคนแก่เด็กอะไรเงี้ยมันก็จะ
อืม
อันตรายเพราะฉะนั้นต้องคิดเสมอว่าเราอาจจะติดเราอาจจะเป็น นะแต่ว่าไม่ออกอาการแล้วก็ให้ระวังเรื่องมือนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องมือนี่สำคัญที่สุดนะ
อืม
ครับ
อุ๊ยแต่ชอบอันนี้มากเลยค่ะพี่หนุ่มมันเป็นการคิดแบบย้อนเนาะเพราะปกติอะเราจะคิดว่า
อืม
ต้องระวังตัวไม่ให้ตัวเองติดโควิดจากคนอื่นแต่อันเนี้ย
ใช่
ปักหมุดไปเลยว่าฉันนี่แหละติดงั้นฉันจะทำยังไงให้มันไม่ไปติดกับคนอื่นเพราะการที่เราเป็นคนที่แข็งแรงเนี่ยมักจะไม่แสดงอาการดังนั้นก็บอกไว้เลยว่าติดแหละติดแหละอย่าไปแพร่กระจายอย่าไปแพร่กระจาย
ติด ใช่ อืม
คิดกลับกันมันก็จะเป็นการป้องกันทั้งตัวเราและป้องกันทั้งเขาด้วย
ครับ
ชอบมากค่ะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้น คุณหนุ่มครูดินค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ครูในครูเวลาที่ครูออกจากพื้นที่ ที่เป็น safe zone ของครูเนี่ยคือออกไปพื้นที่ข้างนอกหรือไปออกกำลังกายหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
ครูคิดถึงคนที่บ้าน ครูคิดถึงคนที่บ้านแล้วก็ ทุกอย่างที่ครูจะปฏิบัติครูจะต้องพยายามที่จะต้อง save ตัวเองเพราะครูไม่อยากเป็นพาหะ ในการนำสิ่งเหล่านั้นไปติดกับคนที่บ้านอันนี้เหมือนกับคนเห็นแก่ตัวนะแต่ว่าครูคิดว่าถ้าหากครู
อืม ค่ะ
save ตรงนี้ได้ ครูก็จะสามารถ save คนนอกบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับเราไม่ได้หมายว่าเราดีที่สุดนะครับแต่ว่าเราต้องป้องกันไม่ให้
ค่ะ
ลูกเราไม่ให้หลานเราไม่ให้คนที่บ้านคนที่เรารักเราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะติด โควิดจากสิ่งที่เราออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นจะทำให้เราค่อนข้างจะใช้ความระมัดระวังกับตัวเองมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถที่จะทำได้และตระหนักได้ในขณะนั้นครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีคิดนะคะที่จะช่วยป้องกันทั้งเราและเขาและสังคมของเรานะคะให้ปลอดภัยจากโควิดและยังสามารถใช้ชีวิตทำกิจกรรมที่เราชอบได้นั่นคือเรื่องของการวิ่งนั่นเองวันนี้ขอบคุณครูดินขอบคุณพี่หนุ่มมากเลยนะคะที่มาแชร์เคล็ดลับไอเดียแล้วก็มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ